สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีลบช่องนะครับของ Radtel RT950 เป็นตัวนี้นะครับ Radtel RT950 ชาร์จ USB ได้ชาร์จแท่นได้นะครับ ช่อง PTT แยกอิสระนะครับ 3 ความถี่นะครับก็คือช่อง A ช่อง B ช่อง C นะครับเรากดส่งได้เลยนะครับ แยกอิสระนะครับ ทีนี้เรามาแนะนำวิธีลบช่องนะครับ วิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับ เราผมจะลบเป็นช่องที่ 2 นะครับ ช่องนี้นะผมจะลบนะครับวิธีทำมันก็ไม่ยากนะครับ ให้กดโอเคไป1ทีครับปุ๊บเลื่อนลูกศรมาทางนี้นะครับ VFO นี่ครับเลื่อนมา VFO เสร็จแล้วให้กดโอเคครับปุ๊บมันจะเข้าโหมดเมนูให้เราเลื่อนหานะครับ หาคำว่า delete นะครับdelete เมนูนี้เลยนะครับนี่นะ ch delete เนี่ยครับเสร็จแล้วให้กดโอเคครับปุ๊บมันจะให้เลือกลบเราจะลบโซนไหนครับนะทั้งหมดมันมีอยู่ 15 โซนนะครับอันนี้ผมบันทึกไว้โซนที่1ผมก็เลือกโซนที่1นะครับไม่ทันนะครับเอาใหม่ปึ๊บมาเมนู VFO นะครับปุ๊บเลือก ch delete นะครับเมนูนี้แหละครับ ch delete นะครับเมนูที่ 7 นะครับเสร็จแล้วให้กดโอเคครับปุ๊บเลือกโซนนะครับผมเลือกโซนที่1นะครับปุ๊บผมจะเลือกลบช่องที่2เนี่ยนะตัวนี้ช่องที่2นะครับกดลูกศรลงนะครับเสร็จแล้วให้กดโอเคครับปุ๊บ confirm นะครับก็กด back กลับมาครับปุ๊บทีนี้อันนี้เราเช็คนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คตัวนี้ช่อง C เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับผมจะเช็คตัวนี้นะครับอันนี้ช่องมันอยู่ช่องที่4เห็นไหมครับกดลูกศรลงช่องที่3ดูด้วยว่ากดลงอีกทีว่าช่องที่2มันยังอยู่ไหมนะครับกดช่องที่2ครับปุ๊บไม่มีเลยเห็นไหมครับไปช่องที่1เลยเห็นไหมครับเพราะว่าช่องที่2เราลบไปแล้วนะครับเนี่ยครับอีกทีนะกดขึ้นกดขึ้นก็จะเป็นที่3เลยนะครับกดลงก็จะเป็น1วิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวผมให้ชมช่องของช่องอิสระนะครับก็คือช่อง A ช่อง A แล้วกด A เลยครับเห็นไหมครับเนี่ย A ช่อง B กดตัวล่างครับกดตัวล่างช่อง B เห็นไหมครับช่อง C กดตัวนี้ครับเนี่ยช่องปึ๊บเห็นไหมครับ ช่องแยกอิสระนะครับ3ความถี่แยกอิสระเลยครับง่ายต่อการใช้งานนะครับ standby ก็3ความถี่นะครับ3ความถี่นี้นะครับความถี่ไหนมาก็คือรับได้หมดเลยนะครับไม่พลาดการติดต่อนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ